เพื่ออะไรคะ ข้างในขยะเปียกมีอะไรอยู่คะ ในขยะเปียกทุกชนิดที่เราฝังกลบลงไปในนี้มีอะไรอยู่คะ วิอยากได้ยินคำตอบที่ถูกต้องจังเลยค่ะมีอะไรคะ ถูกต้องค่ะตบมือให้ด้วยค่ะ จุลินทรีย์ค่ะมีจุลินทรีย์อยู่ในขยะเปียกทุกชนิดเลยถึงแม้ไม่ใช่ขยะก็มีจุลินทรีย์นะคะที่เป็นธรรมชาตินะคะขยะเปียกในนี้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยจุลินทรีย์ตั้งแต่เราใส่ไป ชั้นแรกเนี่ยค่ะจุลินทรีย์เต็มหมดเลยนะคะจุลินทรีย์และดินที่เรากลบเป็นชั้นๆเนี่ยเขาจะร่วมมือกันช่วยกันย่อยขยะของเราทุกวันนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าในขยะเปียกมีจุลินทรีย์เราจะต้องให้ความชุ่มชื้นกับเขาตลอด1 เดือนมีกี่สัปดาห์คะ มี4 สัปดาห์รดน้ำแค่4 ครั้งเองใช่ไหมคะรดน้ำแค่4อย่าลืมนะคะเรื่องนี้สำคัญเช่นเดียวกันนี่คือทฤษฎีนะคะเพราะว่าเขาได้วิจัยแล้วว่าถ้าเกิน7 วันความแห้งแล้งเกิน7 วันจุลินทรีย์เขาจะเป็นไงคะ เขาจะตายค่ะจุลินทรีย์ตายถ้าจุลินทรีย์ตายเราก็ไม่มีคนช่วยย่อยขยะถูกไหมคะเพราะจุลินทรีย์เป็น ตัวย่อยขยะค่ะนะนี่คือสิ่งที่ ชุ่มชื้นต้องการสายลมและแสงแดดเพราะฉะนั้นถังขยะใบนี้ห้ามปิดฝาเด็ดขาดนะไม่ต้องเอาฝามาปิดนะคะ เปิดไว้อย่างนี้คุยดูนะลองเอาอะไรมาคุยดูขยะมันจะยุบยุบลงไปยุบลงไปเหลือประมาณครึ่งถังแค่นี้เองนะคะลองคุยดูซิว่ามันย่อยดีหรือยังมันอาจจะเห็นซากอะไรอยู่บ้างก็ไม่เป็นไร นะคะ ถ้ามันย่อยสลายดีเรียบร้อยแล้วเราก็เอาปุ๋ยที่ได้นี้ค่ะออกมาเทกองเลยค่ะเทกองให้มันหายความร้อนเพราะว่า ขยะเปียกที่มันมาทับถมกันอยู่ในถังใบนี้มันจะมีความร้อนอยู่ดอกไม้หน้าบ้านของคุณที่คุณปลูกเอาไว้เยอะๆแยะๆก็ใส่ไปเลย คุณจะเห็นผลทันตาเลยค่ะว่า พืชต่างๆที่คุณเอาปุ๋ยที่ได้จากการหมักขยะนี้ไปใส่นะคะมันจะเจริญงอกงามภายในไม่กี่วัน ท่านจะเห็นทันทีถ้าคุณเอาไปใส่ต้น มะเขือที่กำลังโทรมๆอยู่อะค่ะมะเขือของคุณจะแตกบางคนก็เอาไปทำในขอบบ่อก็มีในขอบบ่อนิ้งเปิดไปที่ขอบบ่อหน่อยสิ ขอบบ่อที่มีชุมชนก็รวมกลุ่มนะแล้วก็ฝังกลบขยะอย่างนี้เลยเอาขยะเปียกมาใส่เป็นชั้นกลบได้ เอามาใส่เป็นชั้นกบในดินคุณลุงคนนี้นะคะปีหนึ่งปีหนึ่งเขาบอกว่าประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยไปหลายหมื่นบาทเขาก็ทำสวนนะเขามีห้องแถวใครเอาขยะเปียกมาให้เดี๋ยวฉันจะ ให้ไข่เธอไปกินนะคะเขาก็เลยได้ปุ๋ยใช้ค่ะปีหนึ่งปีหนึ่งได้ทำปุ๋ยจากขยะค่ะก็อยากจะเรียนท่านว่าสิ่งที่ได้จากการคัดแยกขยะเปียกมันคือปุ๋ยเอามาปลูกพืชผักสวนครัวกินเองที่บ้านได้และเราก็ยังได้ขยะแห้งเอามาขายเข้ากองทุนของเราใช่ไหมคะ โอเคค่ะ มีถังใช่ไหมค่ะที่เมืองจันทร์นะคะเราแทบไม่ต้องรดน้ำเลยค่ะเพราะฝนตกคุณมาเนี่ยคุณเจอฝนแล้วเห็นไหมคะฝนตกแล้ว น้ำชะขยะ นะคะไม่ต้องไปเรียกว่าน้ำนู่นน้ำนี่น้ำนั่นนะคะมันชื่อน้ำชะขยะค่ะเมื่อมันไหลออกมาเราหาภาชนะไปรองไว้น้ำนี้เอาไปรดต้นไม้ได้แต่ต้องตลอด10ก็พอนะคะถ้าคุณเอาไปรดต้นไม้นา ผสมให้น้อยลงอีกก็ได้นะคะแต่อย่าเอาไปเพียวๆนะคะมันเข้มข้นค่ะมันคือหัวปุ๋ยนะคะ
ขยับอีกนิดนึงครับ ได้ไหมครับ โครงการอบรมและฝึกศึกษาดูงานนะครับชมรม สุขภาพชมรมส่งเสริมสุขภาพนะครับ ดูงานภายในประเทศ โครงการฝึกอบรมทัศนศึกษาดูงานคณะกรรมการชุมชน นะนี้2 ถึง 9นะครับตั้งแต่วันที่2 ถึง 9เครื่องเช่นของที่ใส่ไปในหม้อเนี่ยเป็นสมุนไพร10 อย่างด้วยกันที่จะทำให้เนื้อให้น้ำหมูเลียงเนี่ยมีกลิ่นหอมนะครับส่วนมากทาง พิษณุโลกก็จะมีนะแต่เขาจะมีสูตรเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดเขานะแต่ของจันทบุรีเนี่ยจะเป็น เครื่องเทศหลายอย่างก็จะหอมมากนะดังนั้นก็ขอให้ท่าน รับประทานอย่างเต็มที่กันแล้วกันนะครับในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูของฝากตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับงั้นเดี๋ยวท่านใดที่ยังอยากจะทานก๋วยเตี๋ยวนะยังไม่ได้ทานก็เชิญเลยนะครับท่านไหนยังไม่ได้แนะนำบ้างเหรอของดี เขากินครับเขากินของดีครับหมวกใหม่ของโครงการพระราชดำรินะครับ
คะจากโครงการพระราชดำรินะคะ หมวกนี้ใบละเท่าไหร่คะ150 บาทค่ะ มาแบบว่า ทานอาหารเสร็จแล้วอย่าลืมแวะอุดหนุนได้นะคะเสื้อตัวละเท่าไหร่คะ
ครับ
เสื้อตัวละ180 บาทค่ะ เป็นของโครงการพระราชดำริ
จริงๆจริงๆแล้วนะจริงผมอยากให้ชาวพิษณุโลกไปซื้อไปเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับว่า เราได้มาชมโครงการพระราชดำริของเทศบาลนครนารายณ์เนี่ยเราได้เสื้อโครงการจริงๆอันนี้เสื้อกระบอก เสื้อกระบอกเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปทำแบบนั้นได้นะครับเราต้องขออนุญาตนะครับอย่างนั้นนี่อันนี้คือต้องขออนุญาตนะครับเราไม่ใช่ว่าจู่ๆคุณจะมาทำแล้วจะให้ใครไปขายได้นะครับอันนี้คือมาจากโครงการพระราชดำริจริงๆนะครับเราไม่สามารถที่จะไปลอกเลียนแบบหรือว่าจะไปทำอะไรแบบไหนได้หมวกนี่ก็เหมือนกันนะครับราคาอันนี้150 บาท นะครับ หมวกใบนี้นะครับ150 บาทเนี่ยก็เหมือนกันเสื้อเลยนะครับถ้าท่านไม่สามารถที่จะเอาไปทำอย่างอื่นได้นะครับนอกจากขออนุญาตถึงจะมีการค้าขายได้อันนี้เราของเทศบาลเนี่ยเราได้ทำขออนุญาตเพื่อจะมาค้าขายแต่เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ค้าขายก็ไม่ได้ไปไหนครับเข้าโครงการพระราชดำรินะครับเราไม่ได้เอาเข้ากระเป๋าของตัวเองเหมือนของเนี่ยที่ขายอยู่นี้นะครับท่านอย่าคิดว่าน้องๆนี่จะมีรายได้นะครับนั้นของทุกอย่างที่เอามาเนี่ยมันก็เป็นโครงการพระราชดำริส่วนใหญ่เลยขอฝากถึง พี่น้องชาวทั่วโลกที่บางกรรมนะครับว่า แต่จริงๆแล้วผมอยากให้ซื้อนะครับผมอยากให้ซื้อไปเสื้อโครงการพระราชดำริดีมากนะครับ ในเทศบาลนี่ก็เหมือนกันเราจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมีทุกคนนะฝ่ายทุกคนเจ้าหน้าที่ของเราเกือบ200 คนนะครับเราจะมีเสื้อโครงการพระราชดำริทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเตือนว่าเราบังคับว่าให้มีนะครับและก็ขอฝากพี่น้องนะชาวพิษณุโลกนะครับว่าอยากจะให้ท่านได้มีของดีๆกลับไปฝากและไปให้ลูกหลานท่านได้เห็นนะครับว่าเรามาจันทบุรีเนี่ยเราก็ยังได้เสื้อของโครงการพระราชดำริซึ่งเป็นโครงการที่รัชกาลที่ 9ได้จารึกให้คนไทยได้จดจำนะครับและก็ขอฝากนะเสื้อของพระราชานะครับอันนี้เป็นเสื้อที่ดีมากนะครับ เนื้อผ้าดีนะครับเนื้อผ้าดีหมวกนี่ก็เหมือนกันนะครับหนานะครับเนื้อผ้าดีมากนะครับแล้วก็ยังมีสินค้าอื่นนะครับสาหร่ายนะครับ สาหร่ายนี้ห่อละ20 บาทนะครับ ทุเรียนทอดนะถุงละ150 บาทอันนี้เป็นทุเรียนทอดเกรดเอนะครับอันนี้จะเป็นชิ้นใหญ่นะนี่ทุเรียนชิ้นใหญ่เป็นทุเรียนทอดเกรดเอนะครับท่านใดนั้นถือว่า150ณตอนนี้ผมถือว่าถูกมากนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นเมื่อ หมดหน้าผลไม้นี้แล้วเนี่ยถุงนี้150นี่จะขายไม่ได้แล้วนะครับถุงนี้ต้องเป็นถึง200ถึง220 บาทนะครับดังนั้นท่านมีโอกาสแล้วผมอยากให้ท่านซื้อกลับไปฝากบุตรหลานของท่านนะครับอันนี้ก็เป็นขนมปังกรอบนะครับทาเนยนะกล่อง10 บาทนะครับถุงละ10 บาทอ่ะโอเค
ค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับท่านที่ซื้อน้ำพริกเผามังคุดไปนะคะพอดีท่านหยิบกระปุกผิดไปนะคะเป็นกระปุกที่เอาไว้ให้ชิมค่ะเนื้อมังคุดจะมีแค่ครึ่งเดียวนะคะและใส่ เงินมาแล้วด้วย ถ้ายังไงรบกวนท่านที่ซื้อมา น้ำพริกเผามังคุดไปนะคะ ช่วยดูในกระปุกด้วยนะคะ ถ้ามีเนื้อแค่ครึ่งกระปุกเอามาเปลี่ยนใหม่นะคะเอากระปุกใหม่ไปนะคะ
ขอเชิญครับท่านนายกดิลก มาต้อนรับคณะด้วยนะครับวันนี้ รู้สึกว่าตอนนี้มา จากสายของท่านนายกดิลกบัวเกิดนะครับท่านนายกมะขามเมืองใหม่นะครับวันนี้ก็ท่าน